สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanyalak Ruamsuk ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ศึกษาเรื่องภาษีอากร สำหรับคลิปนี้ เราจะมาศึกษาภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สมาคมได้หารือเกี่ยวกับสมาคมธนาคารสมาชิกของสมาคมบางธนาคารได้จ้างคนพิการทำงาน โดยธนาคารสมาชิกได้จ้างเหมาคนพิการไปทำงานกับสภากาชาดไทย ตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เนื่องจากเห็นว่าสภากาชาดไทยเป็นองค์กรที่ดำเนินงานเพื่อการกุศลสาธารณประโยชน์ และขาดแคลนบุคลากรในการดำเนินงานสมาคม ข้อหารือว่าค่าใช้จ่ายในการจ้างเหมาคนพิการไปทำงานดังกล่าว ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลได้หรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีนายจ้างที่ไม่รับคนพิการเข้าทำงานตามมาตรา 33 และไม่ประสงค์จะส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามมาตรา 34 แห่งพรบ.ส่งเสริม นายจ้างมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรา 35 แห่งพรบ.ส่งเสริม กล่าวคือ ต้องให้สัมปทานจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการ จัดจ้างเหมาช่วงงานฝึกงาน หรือให้การช่วยเหลืออื่นใดแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติกำหนดดังนั้น หากการจ้างเหมาคนพิการเพื่อไปทำงานกับสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นไปเพื่อการสาธารณประโยชน์ และเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดไว้ตามมาตรา 35 แห่งพรบ.ส่งเสริม โดยค่าใช้จ่ายดังกล่าวนั้นไม่เกินกว่าจำนวนเงินที่นายจ้างต้องจ่ายเข้ากองทุน ตามมาตรา 34 แห่งพรบ.ส่งเสริม นายจ้างสามารถนำรายจ่ายนั้นมาถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิได้ ไม่ต้องห้ามตามมาตรา 65 ตรี แห่งประมวลราษฎากร ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรในส่วนของข้อหารือภาษีอากรค่ะ